เลย
แหนงที่รอคอย
เอ้ย เอา ตั้ง
สวัสดีครับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพ่อกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs>
นี่พี่น้อง
คือเก่าถึงรอบเลยเฮากะแหนงหน่อไม้เฮายาวเฮาก็มาฮักแกงคือเก่าพี่น้อง
ใหญ่พร้อมพี่น้องพอดี เด็ดไปเมื่อกี้นี่
นะ
ได้เวลามาเด็ดแต่งเพื่อนอีกแล้ว
สับลาบอีกแล้วแหนงใหญ่ๆ
พอดีต้มกินกับน้ำพริกเลย
มันดินเลย
<laughs>
ต้องไปโยนนั่นดูเลย
มาก็ได้ยินเสียงรถ
มันบ่อยไป
เจ๊แก้ว
มันก็
เสียงพี่น้องถามหา
เดี๋ยวเขาก็แต่งไว้เนาะ
เอ้ยมัน เอ้ย เอ้ยมัน
อุ้ยแหนงอ้วนๆ แหนงอ้วนๆอวบๆนะอย่าเฮ็ดออกมาคายเร็วๆเอาเหยียบเหยียบ อยากซอยอยากซอย
ไปอาบน้ำเลย
มันคัน
นอนนานเดินเลย เดิน ไม่มี
พี่น้องหน่อ ใหญ่แล้วสูงแล้ว
ใหญ่ซ่าเนาะ
มันคือแหนงเนาะ
อยากแรงเลยเด้
แหนงนี่
น้ำในคลองแห้งคักเลย
แหนงนี่ออกดี แต่ก็ต้องตัดต้องแต่งบ่แต่งบ่ตัด บ่แตกพี่น้องนี่ถ้าเราปล่อยไว้แบบนี้เพิ่นก็จะแตกใบ เราต้องมาเด็ด
ครับผม แม่นไผเลือดออก
คุณหนูจ๋า
เลขออกยังหมดนี่
เห็ดถาม
83อีกแหละเปลี่ยนโตนะแม่
ออกตัวเดียว
เปลี่ยนเลขนะแม่ มันบ่ออกแล้ว83หั่นมันออก
83
ใจเป็ดตาแบบใด
ชี้หาคำเพลงอีกแล้ว
<laughs> วนแบบนี้ โอ้ยฝน
หลายคัก
ส่องซับลาบอยู่ กินบ่จักเบื่อเด้อพี่น้อง 3-4 มื้อมาฮักเธอนึง
แกงเอามาต้มก็ได้พี่น้อง
ต้มกระเจียว
เอาไว้ จุดน้ำเบา
ท้องเลยก็
เจียวเลย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้เรื่องอย่างน้อบัดนี้
มันเจ็บแผล
แม่นไผเจ็บแผล
<laughs>
หมาคบกันพี่น้องเป็นแผลเป็นร่างแผลให้หมา
หนึ่งงามๆโอ้ อ้วน
ไปหา
น้องนายอยากไปเล่นข้างล่างไม่ใช่หรอก ใช่ไหม ต้องเลย
ใช่คนนี้
ใช่ ไม่ต้องไปหาหมูหาหมาเลยอย่าไปเล่นข้างล่าง น้ำแห้งนะพี่น้อง
ไปหาโซ่
จังหน่อยก็ได้การเขียดน้อยกันแล้วนี่
จับเขียดน้อยแล้ว
จับเขียดน้อย ดินแตกเลย
จับเขียดน้อยมาแกงอ่อม
มาเบิ่งสามแหน่งของเฮามือหันก่อน สูงเลย ดูกี่มือนึงพี่น้องเด็ก สูงใหญ่เลย เอาเลยเนาะ
เลย
แหน่งที่รอคอย ที่เถอะ
เอา ตั้ง
หักกันเพลินอีกแล้วพี่น้องนี่
หักไปด้วยแต่งไปด้วย
และเป็นกรรมอีกแล้วสติ๊ก
หลาย หลายอีหลีอีโหล
อะไร
<laughs> ทาสีเล็บมา
ใส่ สีเลือด
สีเลือด
ทาเล็บ
ทาเล็บมาว่าสีเลือด
แม่ทาให้สีเลือดเลย
<laughs> อยากอ้างอีก เขาเรียกว่าอยากอ้าง
ทาสีแดงออกมา
หลายอีกแล้วมือนี้ก็ได้
หลายอีกแล้ว
แตกเต็มเลย ในพี่
แต่งตัด ใหม่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นเริ่มเป็น แหน่งน้อยๆแล้วเนาะ ต้องตัดเพิ่นจะได้เป็นแหน่งใหญ่ๆ แตกขึ้นมาใหม่
ต้องแต่ง
เพราะว่าเพิ่นหนาเกินแล้วแบบนี้เพิ่นแน่นเกิน
เวลาบะ
แต่จ้ายังอยู่แต่ข้างในนั่นแหละ
มาปอกอันนี้มันน้อยมันสั่นก็ไว้อีกสัก 3-4 มื้อ
โอ้ยอย่าพลาด
ไปกองเบลเลอร์เลยพี่น้อง
มาปอกกัน
ปอกใส่กระมังเลยเดี๋ยวเปลือกเขาจะเอาไว้ถมโคนคือเก่า
ผมยำอะไรก็ไม่เคยอยู่กับพี่
<laughs> ไก่เคีย มีไก่เคีย
โน่ตัวนี้เอาได้ด้วยนี่
เอาบ่
นอสูงอะเนาะ
เอาไปแกงเนาะ
เอาลูก
เดี๋ยวเอามีดไปตัดหน่อสูงอีกหน่อนึง
แกงกินหลายคน
สมัครน้ำลาย
ว่าวหลายแหละ <laughs> ว่าวหลาย
มานายคนเก่ง เอาแต่ช่วงนี้เพิ่นนี่บ่ต้องปอกเปลือกเอาไปต้มกินกับแจ่ว แซ่บ
ปอกตอนกินเนาะ
ปอกตอนกินมันหอม ถ้าเราต้มทั้งเปลือก
ไม่เล่นก่อนนะ ไม่แต่งคุก น้องนายอยากจะไปก่อน
อย่าเฝ้าจับ
เดี๋ยวรอก่อน
แกะหน่อไม้ก่อนบ่มีพายุ
เอาไว้ก่อน อยากจับบ้านอย่างเดียวเลยแท้
แม่บ่อยู่
อยากจับบ้าน หน่ออ้วน หน่อทั้งเหน่ง เดี๋ยวหน่อเขาค่อยตัดเนาะ เหน่งอ้วนๆก่อน
มา อ้วน
มาพี่เด้อมาพี่เด้อ ชอบเด้อ บ่มีพายุได้แม่บ่อยู่ได้มาเด้ แม่นายบ่อยู่
ไป
แม่นายไปใส่
ไม่ ทำไปหาหรอ
หาน้องดา น้องดาไปโรงเรียน
แม่ไปตลาด
ไม่ไปละ
ครับผมแม่ไปตลาด น้อง
จ้า
ห้อง อันดาวันน้องอันดาไปโรงเรียน
น้องนาไปยัง
ไปเรียนกอไก่ขอไข่ A B C
ยังไม่ที มันดามาอีก
นายท่องเป็นแน่กอไก่ นายร้องเพลงกอไก่เป็นไหม
น้องในพยานตัว
น้องนายไปเรียนก่อน
เรียนก่อน
กอเอ๋ย กอเอ๋ย
บ่ต้อง
ขอไข่
บ่ต้องเพิ่นนะ เพิ่นบ่อยากท่อง
หยุดดูหนู
อยากไปโรงเรียน
ขอไข่
น้องนายหยุดดูแบบนี้
ขอขวด
บอกว่าน้ำจ้าคำ
ถึงบอกไปเรียนก่อน
เอาว่ากอไก่ดู
ไม้ที่ตีหัวเอาไว้เร็ว
ว่ากอไก่ก่อนดู
บอกไปเรียนก่อนไปเรียนก่อน
ไม้อุ้ย แปลงผักอุ้ยเร็วเอาไว้เร็ว
เอามันสิทับหัวได้หันนั่นนั่นนั่นเอานั่นนั่น
น่ะอันน่ะอันน่ะ อันน่ะ
กอเอ๋ย
ดื้อขนาด ฮึเลย
เฮ้ยวะ ขี้ข้านคน พระหันอยากไปโรงเรียน
ฮึเลย
ท่องกอไก่กับขี้ข้าน
น้องนายไปยัง
กอเอ๋ย
ฮึ ฮึอย่างเดียว
ขอไข่
นะ
ขอขวด บุกเก่งนายบุกเก่ง
บ่ท่องนะสิไปเรียนก่อน
นายบุเก่งเว้ย นายไปท่องกอไก่
แหนงหลายๆพี่น้อง
ก็เอ๋ย
นิด มีสัญญาณตอบรับ
นายบุเก่ง
แกงใส่เห็ดเองมื้อนี้พี่น้อง เห็ดหูหนู
น้องนาย ไปหาเอ้ย
บวบ
อย่าไปทำงาน
อื้อ
ทางที่ทับหัวไปน่ะ ทางปาล์มทับหัวตายเอ๊ะ
น้องนายไป
ไปรถอุ้ยเห็นงูอยู่ในทางเมื่อกี้นี่
รอก่อนรอก่อนให้ติ๊กปอกก่อนนี่พี่น้อง
มีงูน้อยพร้อม
ยังอีกตั้งหลายเลย
ว่า ตาปัง
เดี๋ยวค่อยจับบ้าน
นายเจนว่าเฮ็ดเลย
ฮะ
จ้อยๆเลยอยากจับบ้านเลย
จะเฮ็ดอย่างนะ
นายเจน เฮ็ดแต่ ว่า
ให้เจนให้อย่างนะ
ต้องจับ บ้านเลย
จักว่ายัง
เปดูพี่น้องไปฟังออก ภาษามนุษย์ต่างดาว
นายจะกลับบ้านไปเฮ็ดหยัง
นายจะบ้านเหมือนตู
เบิ่งการ์ตูน
เบิ่งตูน
การ์ตูน
ว่าแล้วมันต้องว่าการ์ตูน
<laughs> ชัดเจน
นายเห็นมูอยู่ทาง
เห็นงูอยู่ทาง
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปพ่อปุ้ย
เราอุ้ยก้อนอุ้ยปอกหน่อไม้แล้วก้อน
อย่าไปเบิ่งการ์ตูนนะพี่น้อง
อย่าไปบึงตูนเนาะ
เยอะ
อย่าไปอุ้มมันมัดสิเข้าหัว
ปอกไปเรื่อยๆพี่น้องใช้เวลาอีกพักใหญ่ๆเลย เนาะสติ๊กเนาะนี่
จ้า
มา
แกงแบบทุบคือเก่าเนาะ
ฮักเอาหนึ่งอันหันเอาก่อนไม่นอน
เนาะ
มาพาพี่น้องไปปัดเอาหน่อก่อน
เดี๋ยวพี่น้องจะถามว่าไปใส่อีกแล้วมารอบหน้าเห็นอีกแล้ว
ปอกแหนงนี้แล้วก่อน
<laughs> หนึ่งหน่อหายเอาหน่อใหญ่หน่อนึงเนาะนี่ หลายหน่อฮะ1 2 3 4 5 6
พี่ยังตกตะพื้ตะพืออยู่
7 8โอ้ยเต็มเลย
แต่มันแรงรู้มันสิใหญ่หรือบ่เนาะ
ใหญ่เด้อต้องเอาอย่างปกไว้ถึงใหญ่
พวกไก่ก็เครียดที่
สำคัญแต่ไข่เขี่ย
ไปยัง
ขนาดอะไรแหนงเพื่อกระแตกขึ้นน้ำนี่เลยบัดนี้ มาปอกหน่อใต้คืนเลย
ดูบ้าน โอ้ มือ มา
มึงโคล่านอนพุ่นนาย
บอกนอนเวลาใกล้บ่อนอ่อนๆต้องกำเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวมันหักเนาะ
บ่แม่น กำเอาที่อ่อนๆมันจังบ่
อ๋อ
ติดเป็นมือถ้าเราบ่กำมันไกลแบบนี้ ตรงนี้มันนี่นะ
เปลือกเพิ่นอ่อนๆ
ดี
ดี
ได้ทั้งหนูได้ทั้งแหนงมือนี่
ปอกต่อพี่น้องยังอีกตั้งหลาย
ตัดหน่อแล้วมาปอกโต นี่แต่แหนงใหญ่ๆรอบนี้ ว้าได้ยินเสียงไหมเอ่ย นายเอ็นหยัง
นางตดปูดโป๊ะ
นางตด
นั่งท่าอยู่
จะขึ้นไปเป็นการ์ตูน
ได้กำมังนั่งพอได้นี่
แหละ
มาเด้อย่านงูเด้อ งอ งออูงูเด้อหั่น งองูอย่างนาย นายเอ้ย
ไม่มีแล้ว
งองู งองูอย่าง
<laughs>
เดี๋ยวค่อยไปเอาดอก
อย่าพาวอย่าพาว
งองู บ่ยอมเว้าได้ดินี่
<laughs> ไม่ยอมเว้าเลยแต่เพิ่นบอกว่าบ่เว้าอีหลีเด้
มือเพิ่นว่า
งองูใจกล้า
เมื่อเพิ่นเว้าบ่ต้องบอกก็เว้าเอง
จอจาน มีงูอยู่ในไหม มีอะไรจะจกเด้องูกัดมือเด้อ
นี่ พอดีทุบเลยรุ่นนี้
แม่น
มีงูอยู่ใต้
มีงูอยู่ใต้ งูกัดนายเด้องูเอ้ยมาเด้องูกัดเด้อ
งู เปิดตัวหมอแล้วหมูหมอออกไป ข้างใน หมุม
งองู
เสือ
โอ้ย
หมุม
ครับ
ที่นอนออกมา รู้
ฮะ
ที่นอนออกมา
นี่นอนอยู่ไหน
นอนหนูที่ หนูตอน
นอนอยู่ นอนอยู่ไสนอน
นอนหนูกู จน นอนออกไปออกมาให้ เจ๊เปิดตัว
เจนเพิ่นเอิ้นบ่ได้ออกเคนเด้พี่น้อง เจน
เปิดตูนเพิ่นว่ะ
เดี๋ยวค่อยไปเปิดเดี๋ยวเปิดให้เด้อ
เปิดหมูออกมา
เปิดงูออกมา
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
นี่สิแล้วแล้วนี่ ปอกหน่อไม้แล้วก่อน
พอไม่แล้วตอน
ครับ
ได้ หมูออกเลย
ครับ จะไปห้อง
โคลามาเด้อมึงไปเห่าเราเด้อเราเฒ่าแล้วเราล้มเด้อ ไผมา
บ่
มันบ่ได้แม่นค่ะ
บ่แม่น
พอแล้ว
บ่แม่นเลย
แม่น อย่างมันพี่น้องมาซอยปอกหน่อยจ้า
มาซอยพวกแล้วก็มาซอยกินพร้อม
หม้อบักใหญ่อีกแล้วมื้อนี้
หมอบักใหญ่แล้ว
โอ้โห
ล้อมวงกินอีกแล้ว
แกงแต่ละเทื่อกินสองมื้อ
<laughs>
มื้อนี้บ่หมดมื้ออื่นกินใหม่อีก
หมอบักใหญ่เฮ้ย
ถ้าเราบ่ใส่ผักเน่าค่ะมันกินได้ มันจะข้ามมื้อเด้ แต่ถ้าว่าเราใส่ผักเน่าค่ะมันบูดเร็ว
เนาะ แกงใส่ผักอีตู่เอาละมึง บ่มีผักเน่าหาซื้อบ่ได้
แตกนำบ่ทัน
หาแรง
หน้าแล้ง
หน้าแรงตัดแล้วก็บ่แห้งก็บ่แตกหดได้ก็ บ่คือหน้าฝนเนาะ เอาแดดอ้วนๆมาปอกจักแหนงด้วย
หยัง หือ แต่เดี๋ยวพี่อุ้ยสิพาขึ้นแล้วนี่ เบิ่งการ์ตูนบะ
บนดู
อย่าไปเบิ่งการ์ตูนนะพี่น้อง
<laughs> พามาหาอยู่หากินเลยจากเบิ่งแต่การ์ตูน คนนี่ก็ได้ อ่ะปอกแหนงนี่ก่อนเด้อเดี๋ยวอุ้ยเคนพาไปเบิ่งการ์ตูนเด้อ
ไปเจ็บเลยตัวนู้นเลย
ไปเก็บหยังอยู่ตรงนู้น
น้องนายไปเจ็บหน่อย
ไปเก็บหอย
ไปเก็บหอย พี่น้อง
ได้
เดี๋ยวให้บ่าวเคน
ตื่น
พาหลานเพื่อนไปเปิดการ์ตูนเบิ่งก่อนเดี๋ยวมาเบิ่งอีกที ตอนแกงเนาะจ้า
ไปทางไหนการ์ตูนอยู่ทางไหน
มันมดใครมา
ไปเร็ว
ไปขึ้นไปเบิ่งการ์ตูน
ไปทางไหนชี้เร็ว
เมื่อไป
ไปทางนี้
ไปไป
ไปพาเดินพาเดิน นำทางเลย
ไปแล้วพี่น้อง ในกำมังนึง ออกเรียบร้อยแล้วก็มาทุบ
หน่วยเฮงเขาก็บ่ต้องทุบ พี่น้องแกงแซ่บแซ่บเลย จะก็เป็นอะไรมันนัวอัตโนมัติเลย
เข้าเครื่องเข้าเนื้อ
แกงใส่บักอึ ใส่บักบวบ
ใส่เห็ด
ใส่เห็ด เข้ากันคัก บ้านสติ๊กบางเทื่อก็ใส่ปลาใส่กบนำพี่น้องมันนัว แต่มันบ่คาวเด้อแต่หรือว่าเป็นเพราะว่าบ้านสติ๊กกินจนชินแล้ว บ้านพี่น้องอาจสิบ่เคยใส่เนาะ
คือกันแต่ละพื้นที่นะ
แม่นจ้าสูตรอาหารแต่ละที่บ่คือกันจ้ะ แล้วก็บ่มีสูตรตายตัวอีก
<laughs> มาแล้ว
โอ้ยขนมใหม่อุ้ยกินน้ำแหน่
มันแตกบ้ามเล
มันแตกเบิ่มเลยตัวเ
ย
ไผ่เอสแตก
องทุบเนาะมันก็แตกเลย
บอก
จนมันแตกบ้ามไปเลย
<laughs>
หันนั้น น้อยในที่ตอนนั้นแตก
เออจริง
ตอนนั้นแตกบ่ได้เลย
<laughs>
จักเว้าหยัง ถ้าเป็นป้องนี่จะทุบแบบนี้เนาะ
น้อยในจันตัวออกมา
โป๊ะ นี่ โป๊ะนี่แค่แตกๆบุบๆแบบนี้
มันเลย แต่ปุ๊บนี่ นั่นนั่นนี่ไอ้เรื่องตุ๊ตุ๊
โอ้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 
มันที่เลย
เอาให้เพื่อนหน่อย
หมักบอล
ตัวบอล
ลูกบอล
ตัวบอล ตัวไหน
ตั้งหลายพี่น้อง
น้องนายขอทางหน่อยครับ
ไปเลย
อุ้ยเคนนั่งตามทางครับ มาจักปันพี่น้องเบิ่งบัดนี้ ตอนจักนำเดี๋ยวค่อยทุบโต๊ะ เพราะว่าต้องใช้เวลาตืบ นี่ ตอน นี้แล้วก็ตอนจัก ตอนนี้ดีกว่า
ตอนสติ๊กก็สิประมาณนี้เก่งตอนจักกันนี่แหละเนาะ
จ้า
ฝานบางๆพี่น้อง
ฝานบางๆเลยจ้ะแต่สติ๊กบ้านสติ๊กเอิร์ตอนจัก
ใช้ความชำนาญอีดีเด้อพี่น้องฝานแบบนี้เด้ พี่น้องเบิ่งดูฮะแผ่น นี่ดิ เท่ากันหมดเลย
<laughs> บางๆ
บางๆเดี๋ยวมันก็แซ่บ ถ้าเป็นหน่อฮะจะเอ็ดแบบนี้เนาะ
ถ้าเป็นเองจังทุบเอาจ้ะ
ถ้าเป็นเหน่งจึงทุบเอา เก่งทั้งหน่อทั้งเหน่งเลยมันนี้
ถ้าหน่อเป็นยาวก็เอามาแกง นะ สวยงาม ไข่เอ็ดเป็นเนแบบนี้
<laughs> ตอนจัก
ตอนจัก ดี ตอนจักตอนทุบ แกงก็ฝานลงแบบนี้
เดี๋ยว ตอนต่อไปถ้าติ๊กทุบแล้วก็จะต้องเอาไปต้มเนาะ
ต้มให้จืด ชิมเอาจ้ะ เราต้มไปเรื่อยๆเราก็เอามาหย่ำเบิ่งเคี่ยวเบิ่งว่ามันหายขมหรือยัง หายขมแล้วก็พร้อมแกงจ้า ลองสติ๊กทุบไปเรื่อยๆ ให้แล้วก่อนเนาะจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกทีจ้า
ระหว่างนี้เดี๋ยวบ่าวเคนพา เข้าไปในสวนไปออกกำลังกาย ไปพี่น้อง เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เมนูวันนี้ มีซุปมะเขือพร้อม
ใส่เห็ดกระด้างพี่น้อง ไผบ่ได้กินจักปีรายงานตัวด่วนเมนูนี่
ของแซ่บๆนี่ก็มี
ผัดหอยเนาะ
ผัดหอย
หอยกี้
หอยกิบกี้หอยเล็บม้าหอยทราย แต่ละที่เอิ้นบ่คือกันเนาะจ้ะ
ปลาเข็งก็มี
ปิ้งปลาเข็งใหญ่มือหั่นแหละจ้ามือมันเข้าหูค่ะ
เอาแม่
แกงหน่อไม้
นี่เอา
นั่นนั่นนั่นที่นี่
กินหยัง
เดี๋ยวสิพากันกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาเนาะสติ๊กเนาะ
จ้า
เรียบร้อยครับเมนูแกงหน่อไม้วันนี้
ติบบักใหญ่
บักใหญ่
ตรงไหนเอาปลาติ
อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ